หน้าเก็บเกี่ยวครับผม เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับ บางหม่องบางอำเภอบางตำบลครับ ก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อย มื้อมีพื้นที่ปล่อยงัวปล่อยควายเลี้ยงครับผม วันนี้ผมกับบ่าวต้อมกับหางัวหาควายมาเปิดราคา ราคาสายเกรดพัฒนานะครับ เกรดพัฒนาต่อยอดได้ หรือว่าเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าก็ได้ครับผม มาแบ่งปันพ่อพี่น้องครับไปเลี้ยงครับผม
ครูต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับ สวัสดีช่องแสวงฟาร์มครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจช่องแสวงฟาร์มคอกควายครูต้นครับ มื้อนี้ผมกับบ่าวต้อมครับ มีควายครับ แม่ลูกครับ แม่สาวแม่นางครับ เกรดสายพัฒนาครับ ราคาเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อครับผม มาแบ่งปันคือเก่าครับผม
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้มีราคาเริ่มต้นที่ 7,500 ครับผม ครับ เริ่มต้นที่ 7,500 นะครับ <laughs> ตัวเมียครับผม
คลิปนี้จักรายการครูต้น
ประมาณ 11 12 รายการครับ
ฝากเบอร์โทรที่อยู่จักหน่อยนะครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ผมครับ 080 ครับ 416 ครับ 5169 ครับ หรือว่า ID Line กับเบอร์นี้ครับ 080 416 5169 ครับผม
พี่น้องครับ ควายหลายตัวแน่เด้อ ถ้าเกิดผมทายหม่องไหนบ่ชัดเจนครับ คือให้มาเบิ่งหน้าคอกกับทางครูต้นดีสุดครับ
ครับผม
ครูต้นครับ เริ่มรายการแรกเลย
เริ่มรายการแรกครับ เอาแม่ดำน้อยนี่ก็ได้ครับนี่ มันย่างมาใกล้แล้ว
ลูกผู้ใดครับ
อันนี้ประวัติบ่ชัดเจนปานใดครับผม แต่ว่าเกิดจากแม่ใหญ่ครับผม เกิดจากแม่ใหญ่ครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดเริ่มต้นที่ 7,500 บาทครับ
7,500 บาท
ครับ 7,500 ครับผม แม่นี่ครับ 7,500 ครับผม
ครูต้นครับ ตัวนี้ผมบอกเลย โครงสร้างเพิ่นดีเนาะ
โครงสร้างดีว่ามึงแข้งขาเพิ่นครับบ่าวต้อม
ประมาณ 5-6 เดือน
แม่ 5-6 เดือนครับผม 7,500 ครับผมแม่นี่
เพิ่นได้สูงได้ยาวครับ
ได้สูงได้ยาวครับผม รายการที่ 1 ครับนี่ อีดำน้อย
เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าเพิ่นชัดๆก่อนครับ
ครับ
โอ้ เล็บกะหนาพี่น้อง แข้งขากะยาว น่าเลี้ยงครูต้น 7,500 บาทเนาะ
7,500 บาทครับผม
คุ้มคักสำหรับพี่น้องที่หาควายไปเลี้ยงในช่วงที่เกี่ยวข้าวแล้วเด้อ แม่เผือกครับครูต้น
ต่อไปเป็นรายการที่ 2 เป็นแม่ลูกลูกเผือกครับนะ ซื้อสองน่าจะได้สามครับ นี่แม่ อันนี้ลูกชายครับผม
ลูกชายสิครับ
ลูกชายครับผม ลูกชายเดินตามครับผม
ผิวดีด้วยครับครูต้น
ผิวดีครับ บ่ทันได้อาบน้ำนี่นี่
แม่เพิ่นเป็นแม่แรกเนาะ
เป็นแม่ลูกแรกครับผม ตอนเย็นจะตรวจท้องอีกครับ เพราะว่าเพิ่นว่าผสมมาแล้ว ผสมมาแล้ว 3 ถึง 4 เดือนแล้วครับผม
คือครูต้นจะตรวจท้องอยู่เนาะ
สิตรวจท้องมื้อแลงนี่แหละครับ
เอาสิครับ เอาเป็นราคาท้องเลยครับ
ครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้ราคา 24,500 บาทครับ แม่ลูกผู้ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ประมาณ 130 ครับผม
130
125 130 ครับ ถึงแน่นอนครับ
แต่ว่าผมมองเลยพี่ครูต้นครับ เป็นควายที่น่าเลี้ยงเนาะ
ครับผม ไอ้ผู้ใดงบหน่อยครับผม ต้องการครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แต่ว่าลูกตัวผู้ แต่ว่าเป็นลูกแรกครับผม นะครับ
คือจังว่าเราครูต้นซื้อใส่เงินครับ
แม่น ซื้อใส่เงินครับ
คุ้มเลยครับ
เบิ่งลูกเพิ่นกับผิวสะอาดดีดี
ผมมองว่าเพิ่นให้ลูกดีครับพี่น้องเพิ่นให้ลูกเป็นควายที่กระดูกแข้งขาดีผิวพรรณดีไหมครับ
ครับผม ครับผม
ที่สำคัญแม่เพิ่นคุณต้นเชื่องครับ
เชื่องไงครับ จับได้บายได้ครับผมเนี่ย
เป็นควายเผือกสะอาดครับพี่น้องแก้วเล็บแก้วชัดเจนเลย
ครับผม
แต่ว่าคุณต้นบ่ได้เอาลงน้ำเนาะ
บ่ทันได้นอนน้ำครับผม พอดีว่าต้มมากะถ่ายเลย ได้มาแบบนี้กะถ่ายแบบนี้เลย
เอาหมุนๆรอบนึงครับ
ครับผม นี่แหละเอางาม
งามคุณต้นผมบอกเลยราคาคุ้มค่าคักเลยครับ
24,500
เพราะว่าอย่างคุณต้น เพราะว่าราคานี่คือคุณต้นรับประกันท้องเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
เพราะว่าตอนแรกนี่จะตรวจท้องแล้ว
แม่นครับผม ตอนแรกนี่แบบตรวจท้องแล้วครับ
พี่น้องครับแนะนำเด้อสำหรับพี่น้องที่หาควายราคาบ่แพงครับ แต่ว่าหากได้ควายที่ซื้อ 2 ได้ 3 นะครับ
ซื้อ 2 ได้ 3 ครับ เพิ่นท้องอันพ่อคุ้มฝูงพ่อดอนคือกัน พ่อเผือกเหมือนกันนี่
นี่เนาะคุณต้นเนาะเลี้ยงแบบนี้ได้กำไรแน่นอนเนาะ
เฮ็ดจังไดก็มีแต่
ต้นครับรายการที่ 3 เนาะ
ครับ รายการที่ 3 ครับผม
อันนี้ลูกผู้ใดครับ
อันนี้เป็นลูกช้างอุดรครับผม
โอ้ บั้นท้ายคักเลยครับ
ครับผม
ท้ายใหญ่หางใหญ่เนาะ
ครับ ท้ายใหญ่หางยาวครับผม
ประมาณ 6 เดือนนะครับ
ประมาณ 6 เดือนครับ
สูง 120 แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ ประมาณแล้วครับ
ราคาครับ
แม่นี่เปิดไว้ 10,500 บาทครับ
500 บาท
10,500 บาทครับผม
เบื้องหน้าตาหน่อยครับ
นี่ครับ เอาต้อม ลุกลุก
โอ้ย หัวโหนกใหญ่คุณต้น สไตล์ของช้างอุดรเนาะ
แม่นครับผม 10,500 บาทครับผม
คอดีคุณต้น คอใหญ่คอหนาดีครับ หัวโหนกใหญ่เลย หน้าตางาม กระดูกแข้งขาได้ครับตัวนี้
ครับผม
คุ้มเด้คุณต้นสำหรับพี่น้องที่มีเงินหน่อยเนาะ
แม่นครับ เงินหน่อยงบหน่อยครับ ได้จักเอาไปเลี้ยงจักแม่สองแม่นี่ครับผม
อนาคตแม่พันธุ์ครับ
อนาคตแม่พันธุ์ครับผม นี่ครับ หนาวงามสวยๆครับผมนี่
คุณต้นก็ถือว่าคัดควายที่พันธุกรรมมาดีเนาะ
อุ้ย เริ่มหายากแล้วเด้ครับ เริ่มหายากแล้วเดี๋ยวนี้ครับ ควายแม่นางแม่สาวเริ่มหายากแล้วครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เวียดนามเพิ่นเอาฮอดตัวน้อยไหมครับ
โอ้ จากที่คุณต้นไปนัดทุกมื้อเนาะ
แม่นครับผม
คุณต้นจะรู้ว่าควายเริ่มหายากแล้วครับ
เริ่มหายากแล้วครับผม คือตะกี้เวียดนามเพิ่นมาเอาตัวน้อย ตอนนี้เพิ่นเอาแล้ว ตอนนี้ตัวน้อยเพิ่นก็เอา
นี่แล้วคุณต้นครับ ควายเริ่มเบิดครับ
ครับผม
น้อยก็เอา จ้อยก็เอา
แม่น้อยก็เอา จ้อยก็เอาครับ เพิ่นเอาไปขุนเอาบัดเนี่ย
พี่น้องครับที่มีทุนหน่อยเด้อ ที่อยากเลี้ยงควายครับ
ครับ
เลี้ยงแล้วก็พัฒนาซอยกันเด้อครับ
แม่นครับผม
ควายไทยสูญจากประเทศไทยเด้อครับ
ครับ พ่อต้อม
รายการที่ 4 ครับ
ครับ
อันนี้ลูกผู้ใดคุณต้น
อันนี้เป็นลูกเจ้าไม้ครับผม ได้มาสามตัวครับผม
อายุประมาณ 6 เดือนเนาะ
6 เดือนครับผม
ตัวนี้ถือว่ามาดีอีกตัวหนึ่งครับคุณต้น
ครับผม
แข้งขาเนาะ เล็บเนาะ
ครับผม
ลำโตดีครับ ครับ หนาลึกเลย แม่เพิ่นใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่ครับ พ่อต้อม แม่ใหญ่
เอาต้นหมุนเลยครับ
มาลูกมา สนเข้าไม้ได้นี่ สนเข้าไม้ ลูกหยุด
ตาฮักนะคุณต้นเนาะ
ครับผม ตาฮักยังว่าผมอ้วนตันจุลูดีดี
สำหรับพี่น้องที่มีทุนหน่อยเด้อ พื้นที่น้อยๆจำกัดนะครับ สามารถเอาน้องเพิ่นไปเลี้ยงได้ครับ เอาก็ต้นหมุนเลยครับ อีกรอบนึง ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 9,500 ครับผม
9,500
9,500 ครับ
โอ้ยงามครับคุณต้นลำตัวดีนะครับตัวนี้
ครับ
แนะนำเด้อพี่น้องซื้อเป็นลายตัวครับ คุ้มเลยนะครับ
มึงหนาเพื่อนพูดน่ะ ส่วนเข้าไหม ครับผม 9,500 ไอ้
เชื่องเนาะคุณต้น
เชื่องครับเชื่องขนาดสนเข้าไหมได้นี่
คุณต้นจะสนสะพายให้ทุกตัวแล้วพี่น้องคือพี่น้องสามารถเอาไปเลี้ยงนี่คือจับง่ายบายง่ายแล้วนะครับ
แม่ครับ จับง่ายไปง่ายแล้วครับ
โอเคครับคุณต้นเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับ
รายการที่5ครับคุณต้น
รายการที่หาครับเป็นตัวผู้ครับผมป่ะเนี่ย
อนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับเป็นลูกชายปังแปดริ้วครับผม
ป้าดเบิ่งแข้งขาเพิ่น
ครับลูกชายปังแปดริ้วครับส่วนเข้าไม้คือกัน
เรียบหนาขาใหญ่ทุกตัวครับ
ครับผมหนากะงามเลยพ่อต้อง
ราคาเลยครับ
9,500 ครับผม
8,500
9,500 ครับ
9,500 เนาะ
แมนครับ 9,500 บาทครับผม
ก็ถือว่าเป็นควายน้อยอีกตัวหนึงที่มาดีครับพี่น้องกระดูกแข้งขาลำตัวลำคิงเพิ่นได้นะครับ
ครับ ครับผม
รอแค่อายุเนาะคุณต้น
แมนแคปราคาอยู่ครับผมไปพัฒนาต่อครับผม
คุณต้นจุงวนจากรอบนึงนะครับ
ครับ ไปลูกไป
แต่ว่าน้องเพิ่นสนเขาไหมพี่น้อง
ส่วนเข้าไม้ครับผมส่วนเข้าไม้
อยากจะยากแน่เด้อครับ
ไปลูกไป
แต่ว่าจับง่ายบายง่ายแล้วคุณต้นสนสะพายให้ทุกตัวนะครับ
ครับ ครับ
โอ้แต่ว่าเขามาดีเนาะคุณต้นเนาะหน้าตารอเนาะ
หน้าตาล่อครับผม 9,500 บาทครับผม
คือควายหลายตัวพี่น้องจำเบอร์เอาเด้อหรือว่าพี่น้องเบิ้งหมดไหนว่าชัดเจนคือให้เบิ้งหน้าคอกกับทางคุณต้นดีสุดครับ
ครับ ครับ สีผิวลักษณะเพิ่นดีเพื่อสูแนวครับผม
คุณต้นครับล้อทายขนครับ
ครับผมเมียเราไทยขนเนาะ
เนาะเพราะว่าเพิ่นจะเป็นขนน้ำนมอยู่ไหมครับ
ฉีดยาพยาธิบำรุงเข้าไปเนี่ยโอ้ผมว่า
ล้ออายุพี่น้องล้ออายุล้อครบสมบูรณ์เด้อตัวนี้มาแท้ครับราคาจับต้องได้
ครับ ครับผม ครับผม
9,500 บาท
9,500 บาทครับ
สาวเผือกครับคุณต้น
สาวเผือกครับแม่สาวครับ
รายการที่6เนาะ
รายการที่6ครับผม
ลูกผู้ใดครับ
อันนี้สิไปทางแก้วฟ้าครับผม
โอ้งามคุณต้นตัวนี้ครับสีผิวดีครับ
ครับผม สีผิวดีครับบ่มีด่างบ่มีกาเลยครับผม
เล็บแก้วเขาแก้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นควายที่กระดูกใหญ่ยาวนะครับ
ครับผม ครับผม
แม่สาวที่อนาคตมาดีเลยครับ
ครับ
ราคาครับ
9,500 ครับผม 9,500 บาทครับผม มื้อนี้มีราคา 9,500 ครับซี่แม่หาแม่
หน้าตางามคุณต้น สีแม่หาแม่เนาะ
แม่นครับเราตัวผู้ตัวหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงครับคุณต้นราคาบ่แพงเนาะราคาจับต้องได้ครับ
ครับผม ราคาจับต้องได้ครับผม
สำหรับพี่น้องที่อยากได้ไปกินหญ้าในช่วงเกี่ยวเข่าออกแล้วเนาะ
ครับ
เอาคุณต้นย่างไว้จักหน่อยนะครับ
ครับ
น้องคนสนเขาไหมพี่น้อง
ส่วนเขาไหมครับ
แต่ว่าก็จุงได้น้อยนึงนะครับ
จุงแต่น้อยหนึ่งอยู่ครับ ฮัลโหลมา
อะไรครับเบื้องหน้าตาคร่าวๆครับ
ครับผม
แต่ว่าทรงดีคุณต้น
ครับทรงดีอยู่ครับ
ลำโตนี่คือได้ความหนาความลึกเนาะ
แม่นครับ
กระดูกแข้งขายาวครับ
9,500 หนึ่ง <laughs> เอาไปพัฒนาต่อครับต่อยอด
9,500 ได้
9,500 ครับ
ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วพี่น้องถือว่าคุ้มเลยนะครับ
แม่นครับผม ผู้ใดมีพื้นที่หรือว่าอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผมนี่ราคาย่อมเยาครับผมมีพื้นที่หลายแล้วเกี่ยวเขาออกแล้วแหละครับนี่
เนาะ
แม่นครับ
สบายแล้วนะครับ
สบายแล้วครับผม
ผมมองว่าราคาก็ต้นนี่แหละราคาเริ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าพี่น้องหาจับจองเขาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นครับเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นมีหม่องพื้นที่หลายครับผมก็เอาควายเอางัวราคาบ่แพงไปเลี้ยงครับผม
รายการที่7ครับ
ครับรายการที่ 7 ครับ
ลูกผู้ใดเนาะ
อันนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดครับผมเป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดยืนงามงาม
ป๊าดคือท่าดีนะครับ
ท่าดีครับผม
คอยกคอเชิดดีเนาะ
แม่นครับผม
ความสูงประมาณ120พี่น้อง
แม่120
20ต้นๆนะครับ
แม่นครับ
อายุประมาณ 6-7 เดือน
แม่นครับผม
แต่ว่าเพิ่นประมาณแบบว่ากินง่ายเลี้ยงง่ายกินเก่งกินหญ้ากินฟางปกติแล้วนะครับ
แม่น แบบนี้พร้อมอ้วนแล้วครับพร้อมขุนพร้อมอ้วนแล้วแม่นบ่มีอันงอนมแล้วครับพร้อมที่สิใหญ่แล้วแม่นครับ
คือเพิ่นอยู่ตัวแล้วก็ต้น
แม่นครับอยู่โตแล้วบ่ต้องแม่น
เพียงแค่ไปถือเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง
ครับ
หน้าตาสวยไหมคุณต้น
หน้าตาสวยครับผม
แข้งขาดีครับเล็บหนา เล็บหนาเล็บชิดดีเนาะ
ครับผมพุ่นน่ะมึงหน้าตาเพิ่น
เพิ่นจะโตไหมครับ
ครับ
นี่แล้วคุณต้นครับเกิดจากแม่ใหญ่อะครับ
เกิดจากแม่ใหญ่ครับผม
หน้าตาก็สิได้แน่แข้งขาได้แน่เนาะ
ครับผม
เอายางวนคุณต้นยางวนเลยครับให้พี่น้องในเมืองสดทรงจักหน่อย
มาลูกมา ครับ
ปันท้ายครับ
ครับ
บาดคนหางไงคุณต้น
คนหางใหญ่ครับควายแม่นี่
โอ้ยรอความสมบูรณ์เนาะ
ครับแค่รอแค่ความสมบูรณ์ซื่อๆครับผม
รอความสมบูรณ์ครับพี่น้อง ราคาเท่าไหร่คุณต้น
ราคาแม่นี่เปิดไว้1,500 บาทครับ
ขยับขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับผมมี1,500 บาทอยู่2แม่ครับนอกนั้นก็สิ9,500ครับผมครับแล้วแต่สิมักครับผม
เนาะคุณต้นเนาะ
แม่นครับหลายคนถามว่าเป็นหยังคู่ต้นคือ ราคาควายเป็นหยังคือเปิดบ่ซ้ำกันบางตัวได้มันแต่ละตัวราคาซื้อมามันบ่ซ้ำกัน
ครับ
แม่น
บางตัวคือตัวน้อยกว่าแต่ว่าหากคุณต้นเปิดแพงกว่าสิเนาะ
แม่นแม่นครับผม
ก็คือทุนคุณต้นมาต่างกันเนาะ
แม่นทุนมาต่างกันครับผมทุนมาต่างกัน
อย่างหนึงก็เชื้อสายดีต่างกันครับ
แม่นครับผม ลักษณะตัวมันก็ดีต่างกัน
นิ่งไหมคุณต้น
ครับควายน้อย ผู้ใดมีเงินหน่อยเขาเอาไปเลี้ยงเก็บไว้ถิ่มไว้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดทุนครับ
น้องเพิ่นนิ่งไหมพี่น้องเป็นเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายครับกินง่ายนะครับ
ครับ ฮู้
กินเก่งแล้วครับรอแค่พี่น้องให้ความสมบูรณ์กับเพิ่น
ครับ แม่นครับรอให้พี่น้องให้ความสมบูรณ์เพิ่นจักหน่อยครับผม
เอาคุณต้นครับราคาอีกรอบนึง
1,500 บาทครับผม
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับ
ครับสวยเลยครับพี่น้องนาเลี้ยงครับตัวนี้เด้อแนะนำครับ
ครับ
ไปคุณต้นเขาข้อครับ
ครับ
รายการที่8คุณต้น
รายการที่8ครับลูกสาวช้างอุดรครับผม
ปาดยาวหนาตึบเลยเนาะ
อ้วนตันมือกึกเลยครับ
อนาคตแม่พันธุ์ครับ
อนาคตแม่พันธุ์แม่บล็อกครับผม
เล็บหนาขาใหญ่ทุกตัวคุณต้น
ครับผมแม่นครับ
ว้าตัวนี้เด็ดแท้พี่น้อง
เด็ดอีหลีครับตัวนี้
ได้ความหนาความลึกชัดเจนเลย
ครับ ลูกสาวช้างอุดร
หัวโหนกใหญ่ครับสไตล์ของช้างอุดรเลยครับ
ครับ ครับผมเนี่ย
โอ้ยเขาใหญ่ครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำครบเลย
หน้าตา ครับผม
ตัวนี้มีแววดีเนาะ
ตัวนี้แววดีครับไอ้ขนกับสีเหลืองไอ้ไฮดีดี
ยางบนเลยครับบันท้ายครับโอ้บันท้ายใหญ่พี่น้อง
ครับผม ครับผม
โอ้พี่ต้นมาดีครับคนนี้
ครับตัวนี้มาดีครับพูดนะ
รอแค่ความสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับรอแค่ความสมบูรณ์ซื่อๆครับ
คือรูปทรงนะครับพี่น้องหน้าตรงหน้าตากระดูกแข้งขาได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับผม
ราคาก็ต้น
แม่นี่เปิดไว้ 13,500 บาทครับ
บ่แพงก็ต้นคุ้มคัก
13,500 บาทครับผม
เชื่องพร้อมเน้นนิ่งพร้อมเนาะ
แม่นครับ
จัดท่าเป็นพร้อมเลยครับ
แม่นครับคุณน่ะ
บุ้ย คักอยู่พี่
หน้าเพิ่นก็งามครับผม
เอาก็ต้นย่างวนอีกรอบนึง
ครับ มาลูก
ตอนเพิ่นก็เป็นเสียกไว้เนาะคุณต้นเนาะ
ครับ ควายนี่สนเข้าเข้าเดียวกับเป็นเสือกแล้วครับนี่เบิ่งดูพุ่นนะ
เพราะว่าเพิ่นก็เชื่องแน่แล้ว
แม่นเพิ่นเป็นควายเชื่องแหละครับ
มีพันธุกรรมนะครับ
แม่นครับเบิ่งหูเบิ่งคอเพิ่นโลดพุ่นนะ
ลูกสาวช้างอุดรราคา
ลูกสาวช้างอุดร 13,500 บาทครับ
มาดีน่าเลี้ยงสุดคุ้มเลย
แม่นครับแข้งขาดี
พี่น้องเบิ่งเอาครับคอหนาตึ๊บเลยครับลำตัวยาวนะครับหนาลึก
ครับ
กระดูกแข้งขาได้ครับอนาคตแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ
ครับ
งามเนาะคุณต้นเนาะ
แม่นี่น่าสนใจครับผมน่าสนใจลักษณะท่าทางดีครับ
เกิดจากแม่ใหญ่พร้อมเนาะ
แม่นครับผมหน้าตาผิวพรรณก็ดีเบิดทุกอย่างครับผม
เอาคุ้มครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ได้ตัวนี้ไปเด้อ
ครับผม
ปากคุณต้นมาตัวไม้ครับ
ครับ
รายการที่ 9ครับคุณต้น
ครับพ่อที่เด็ดครับวันนี้พ่อต้อมครับ
เนาะเด็ดเลยเนาะ
ครับควายหลงมากครับผมขาดแค่น้ำเลี้ยงสูงไงหนาเขาดีครับว่าเป็นควายผูพอละครับตัวแม่ครับบาทเนี่ย
ป้าคุณต้นเขาก็ใหญ่เลยครับ
เขาใหญ่แห้งครับหนาก็สวยแล้วก็ได้สูงอีกตั้งหากคุณนะแข้งขาก็ยาวควายแม่นี่เอาแต่หุ่นมาเลยครับ
ลูกผู้ใดครับ
ลูกเพิ่นว่าเป็นลูกเจ้าไม้ครับ
ป้าดสูงว่ามันเกือบ140แล้ววะครับ
ครับขนาดควายน้อยนี่ครับควายน้อยแม่สาวลองดูบ่ต้องพุ่นนะ
นี่คุณต้นตัวนี้ไหมครับ
ครับ
จอยกับสร้างคุณต้นแต่ว่าแข้งขาดีครับ
กะจังว่าครับผมที่ผมเอามาให้แบ่งปันเพราะว่าหยังเพราะว่าผมว่าเบิ่งโครงสร้างเพิ่นใหญ่ผู้ใดอยากได้ควายใหญ่แม่นี่ผมว่าเอ้บ่ผิดหวังแท้ๆแน่นอน
โครงสร้างดีเนาะ ตัวนี้ถือว่าควายดีดุดมาครับต้น
แม่นครับพุ่นล่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม
ราคาเลยครับ
แม่นี่เปิดไว้16,500ครับผม
บ่แพงคุณต้น
16,500เบิ่งเขาเพิ่นเลยครับพุ่นเบิ่งเขาเลยครับ
ป้าดหน้าตาก็ยังควายยากเลยพี่น้อง
ครับผมพุ่นล่ะ
เขาใหญ่ไหมคุณต้น
เขาใหญ่ครับบ่ได้สูงไหมพุ่นเนี่ยห้วยบ่140อยู่เด้อเหรอ
โอ้ยเกือบๆคุณต้น
ครับกันควายน้อยได้นี่
ป้าด16,000ไหมพี่น้อง
16,500ครับได้มาถือเฮากับแบ่งถือว่าต้องแบ่งไปครับบ่เป็นหยัง
เนาะคุณต้นเนาะ
แม่นครับบ่เป็นหยังครับ
ถือว่าพี่น้องได้ของดีไปก็คือเพิ่นคิดฮอดเฮาต่อ
แม่นเพิ่นคิดฮอดเฮาครับเบิ่งเลยครับเพียเป็นควายยักษ์ได้ครับเนี่ยจังได๋ก็เป็นควายยักษ์
พี่น้องเอ้ยเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเอา
เบิ่งดูครับ
ความสมบูรณ์เพิ่นเด้อเพิ่นมาดีแล้วครับเรื่องโครงสร้างเรื่องหน้าตารอแค่ผิวพรรณคุณต้น
ห้วยเบิ่งเขาพอโลดครับนี่เพื่อๆสิเลี้ยงไว้เสียได้ผู้ผมเลี้ยงใส่หญ้าไว้มันสูงไหมครับ
โอ้ยสูงใหญ่คุณต้นแข้งขาใหญ่พร้อมเลยครับ
แม่นครับแข้งขาใหญ่ยาวอีกต่างหากนะ
บ่สูงธรรมดาคุณต้นใหญ่พร้อม
เนาะผมก็ว่าซั่นแหละบ่ต้องผมก็เลยว่าโอ้น่าสนใจผมว่าแม่งควายแม่นี่
ปีน้อยๆไหมพี่น้อง
แม่นครับปีนี้น้อยครับ
บอกเลยตัวนี้
พุ่นน่ะผมสูง170เพิ่นสิท่วมหัวผมล่ะพุ่น
โอ้ย
น่าสนใจผมว่าคือกัน
ได้เบิดไหมคุณต้น
ฮะ
ได้เบิดเลยครับ
ได้เบิดทุกแนวเลยเนาะครับ
เจ้าไม้เนาะ
เจ้าไม้แม่นครับผม
เกิดจากแม่ใหญ่ครับตัวนี้บ่พลาดเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยากได้ควายโครงสร้างดีราคาบ่แพงเด้อ
แม่นครับ
แนะนำตัวนี้ครับตัวกิ่งใหญ่พี่น้องโครงสร้างดีครับ ไปคุณต้นครับเอาที่เด็ดไปเก็บ
ครับผม
รายการที่10 ครับ
ครับรายการที่10รายการสุดท้ายครับลูกสาวเพชรลำโขงครับผม
คือผิวดีได้คุณต้น
ผิวดีครับเพิ่นเกิดจากแม่ควายด่อนด้วยครับแม่เพิ่นเป็นเผือก แม่เพิ่นมีเชื้อสายเป็นควายด่อนเมืองผิวเพิ่นสีชมพูเลยครับ
โอ้
เมืองเลยครับนี่
ฟ้าคุณต้นกระดูกแข้งขาไหมครับ
ครับแข้งขาดีครับผม
ก็ยังค่อยผูหน่อยเนาะ
เคยคือยังควายผูหน่อยเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาแพงไหมครับ
เพชร แม่นี่14,500ครับผม
โอ้พี่น้องครับสอนราคาคือใส่ทุนหน่อยแต่ว่าได้ตัวดีไปเลี้ยงครับคุณต้น
ครับ ไอตัวนี้ไปเลี้ยงครับแน่นอน100%ครับผมอยู่นี่
เรียบหนาขาใหญ่ลำตัวหนาพี่น้องกระดูกแข้งขาได้เลยครับ
ครับผม ครับผมแม่นี่
อุ้ย 14,000 คุณต้นสอนราคาครับ
14,500ครับผม
คุณต้นก็ได้มาบ่แพงเนาะ
ได้มาบ่แพงเฮาก็แบ่งกันไปครับบ่เป็นหยังครับเฮาอาศัยว่าเฮาแบบให้พ่อแม่พี่น้องคิดฮอดคิดถึงไอ้บ่ต้องบ่มีหยังเด้ คือเฮาขายกันมาแบ่งกันมาครับอันใดเฮาของดีเฮาก็ให้เพิ่นไปเลี้ยงครับแบ่งกัน
ครับ คุณต้นครับคือขันพี่น้องได้กำไรต่อคือกับคิดฮอดเฮาเนาะ
แม่นครับเพิ่นเอาไปเลี้ยงแม่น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 ครับแม่นเพิ่นก็สิคิดฮอดคิดถึงเฮาครับเฮาบ่ได้ว่าขายแล้วมันสิเบิดหม่องเอาหม่องต่อครับผม
เพิ่นก็สิหาเฮาเรื่อยๆเนาะ
ขายไปเพิ่นเลี้ยงพัฒนาต่อครับมันใหญ่มากมันงามมากเพิ่นได้กำไรเฮาก็ดีใจนำเพิ่นบ่ต้อง
ครับผมนี่พี่น้องเมื่อตาครับ
ครับ ครับ มันเกิดจากแม่เป็นแม่ควายเผือกเลยครับเบิ่งผิวพรรณเพิ่นเลยครับพุ่น แม่เพิ่นเป็นเผือก ลูกสาวเพชรลำโขงก็เลยออกมาเป็นสีดำครับผม
ได้ครับว่าต้นตัวนี้ถือว่าได้เลยครับ
ครับผม
ราคาจับต้องได้ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่หาควายอนาคตแม่พันธุ์ที่สายเลือดพันธุกรรมดีอีกตัวหนึ่งเด้อ
ครับผม ครับเชื่องพร้อมด้วยครับเชื่องพร้อมดิ
แนะนำครับ ราคาอีกรอบนึงคุณต้น
14,500 บาทครับ
ครับ
ครับผม
คุณต้นครับได้ยินคร่าวๆว่ามี
เบื้องหน้าตา มีงัวครับ
งัวเปิดโคมหนึ่งเนาะ
นะครับผมไปเบิ้งงัวครับบาทนี่
ไปเบิ่งงัวตัวหนึ่งครับโคมหนึ่งครับพี่น้องครับถือว่าเป็นรายการพิเศษนะครับ
ลอง เบิ้งก่อนครับ ครับรายการพิเศษครับผม
คุณต้นขออนุญาตเปิดงัวอีกหนึ่งโคมเนาะ
หนึ่งโคมครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
รายละเอียดมาเลยครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ลูกแม่สูงประมาณ145ครับแม่หัวโลนแต่หัวโลนเฮ็ดเด้อครับเด้อ แต่ว่าลูกนี่เป็นโลนธรรมชาติครับผม ลูกสาวเคฟ31เอกสารครบครับมาต้อม นี่ครับลูก
พี่น้องครับคือผมบอกไปก่อนเด้อผมบ่มีความรู้ในการเบิ่งงัวนะครับคือ
ครับ
รายละเอียดทุกอย่างคือคุณต้นเป็นคนอธิบายเนาะ
ครับผม เป็นแม่ลูกลูกแรกครับผมแม่ผสมได้ประมาณสิเขา20 กว่ามือแล้วครับ แม่เพิ่งผสมครับผมลูกสาวเคฟ31ครับเอกสารครบหัวโล้นธรรมชาติครับผม
จากเดือนแล้วครับคุณต้น
ว่าไม่ประมาณ7-8 เดือนครับ
คือเรื่องเม็ดสีดีเนาะ
ครับแดงสีเม็ด
เลี้ยงลำโตกล้ามเนื้อดีนะครับ
ครับแมนครับผมนี่เบื้องเลยครับนี่
การใจลูกดีพร้อมครับ
แมนครับลูกหัวโล้นธรรมชาติครับผมเป็นลูกสาวเคฟ31
โอ้ พี่น้องครับผมเบิ่งงัวเป็นแต่ว่าผมเบิ่งคร่าวๆคืองามไหมครับคุณต้น
ครับเบื้องแม่เพิ่นลำตัวดีแห้งคุณครับ ประกันค่าทุกค่าถอนครับผม ลูกค้างสุดครับบ่มี่ครับผม
โอ้งามคุณต้นแม่ก็งามครับแม่ลูกแรกเนาะ
แม่ลูกแรกครับผมลูกที่2ในท้องครับผมคันติดกับขึ้นที่2ในท้องครับทับไปแล้วเอกสารครบ
ราคา เท่าไหร่ครับ
ไม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 3,500 บาท ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ถ่ายในคอกเด้อก็คืออาจจะบ่ชัดแน่เสียง
43,000ครับ ครับ
แสงก็บ่ชัดแน่เนาะคุณต้นเนาะถ้าเกิดแม่นได้ไปถ่ายในแดดนี่คุณต้นครับแดงคักเลยเนาะ
แมนแมนแมนครับแต่ว่า แดงครับแดงแห้งเพิ่นคายืนเพิ่นเลยครับ <laughs> พูดนะแม่เพิ่น
เบิ่งมันถ่ายนะครับ
มันท่ายดีครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ แม่ก็ผสมแล้วครับ ใบเอกสารครบครับ
โอ้คนหางไงพี่น้องหางยาวหางลึกเลย
ครับผม
งัวกะเบิ่งบ่ต่างจากควายดอกพี่น้องเบิ่งแล้วงามก็คือมักเนาะคุณต้นเนาะ
ครับ แม่นครับ เบิ้งแล้วงามแล้วก็คือว่ามันมักเข้ามักเท่าล่ะเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเบิ้งคิงเบิ้งโตเพิ่นครับผม
แม่นครับ เอาคุณต้นครับ
43,500 บาท
คุณต้นครับเดี๋ยวรายละเอียดคร่าวๆอีกรอบนึงครับ
ครับไอเป็นงัวแม่ลูกครับผม แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับผม ลูกประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับ แม่เพิ่นนี่ผสมได้ 20 กว่ามื้อแล้วครับ มีเอกสารครบลูกสาว KF31 เอกสารครบครับ ครับผม แม่ท้ายสูงประมาณ 145ถึง150 ครับผมท้ายครับ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ 43,500 บาทครับ ต่อรองได้ครับผม ราคางัวนี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อแต่ว่าราคาควายสิเป็นราคาที่ราคาหน้าคอก
โอเคครับคุณต้นครับ
ครับ ครับ
ฝากจากน้อยสำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้พี่น้องครับผมเกษตรกรครับบ้านเฮาครับผมบ่แม่นว่าสิเหนือกลางอีสานใต้ออกตกครับผมช่วงนี้ครับราคาควายราคางัวก็สิขยับขึ้นแหน่จักหน่อยเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าช่วงนี้ครับหน้าเก็บเกี่ยวครับผมเกี่ยวข้าว เรียบร้อยแล้วครับบางหม่องบางอำเภอบางตำบลครับก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยมื้อมีพื้นที่ปล่อยงัวปล่อยควายเลี้ยงครับผมวันนี้ผมกับบ่าวต้อมกับหางัวหาควายมาเปิดราคาสายเกรดพัฒนานะครับเกรดพัฒนาต่อยอดได้ หรือว่าเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าก็ได้ครับผมมาแบ่งปันพอพี่น้องครับไปเลี้ยงครับผม ช่วงหน้าแล้งครับต่อไปสิเขาหน้าแล้งเนาะหน้าหนาวหน้าแล้งครับผมก็สิมีพื้นที่ในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายครับหน้าฝนเศร้าแล้วหน้าหนาวมาก็สิมี พื้นที่ในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายครับผมวันนี้ผมก็ว่าต้องกับมีควายราคาสายพัฒนาเกรดเริ่มต้นที่ 7,000 เริ่มต้นที่ 8,500 บาทครับ 8,500 ครับผม 9,500 ครับผม 10,000 10,500 ครับ13,500 บาท 14,500 บาท แล้วก็สูงสุดจะเป็นแม่ลูกตัวเผือกครับ ซื้อ 2 อาจจะได้ 3 ครับ ตัวท้องตอนเย็นนี่ครับสิตัวท้องให้ ราคาอยู่ที่ 24,500 บาทครับผม
ได้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณต้นหลายๆครับที่หาของดีราคาที่พี่น้องสามารถจับต้องได้ไปเลี้ยงในช่วงที่เกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะ
ครับ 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 ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับพี่น้องมีทั้งควายและก็งัวครับ
แม่นครับผม
พี่น้องมักตัวใดแบบใดคือคุยกับทางคุณต้นได้เด้อ
ครับครับผม
คุณต้นครับคลิปนี้สำนีเนาะคลิปนี้ผมมาตอมและทางคุณต้นก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี